ครับผม ได้ดูข่าวการบ้านการเมืองเนาะเราก็จะเห็นว่ามีคำศัพท์ใหม่นะครับที่พรรคส้มทำกับพรรคน้ำเงินนะครับที่ทำอะไรนะ MOA นะครับ MOA แต่ก่อนเราเคยได้ยินแค่คำว่า MOU นะครับ MOU กับ MOA เนี่ยมันต่างกันอย่างไรนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเนาะ MOU นะครับย่อมาจากคำว่า Memorandum of Understanding Memorandum ก็คือมาจากคำว่า Memory นั่นแหละนะครับ Memorandum of Understanding หรือ MOU เนี่ยเป็นบันทึกข้อตกลงนะครับเป็นการบันทึกความเข้าใจนะครับความเข้าใจในเบื้องต้นนะเนาะแสดงถึงการ มีเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะกระทำหรือไม่กระทำอย่างใดอย่างหนึ่งอันนี้เราเรียกว่า MOU นะครับซึ่งโดยทั่วไปแล้ว MOU เนี่ยจะไม่มีผลผูกพันตามกฎหมายนะครับแต่ ยกเว้นในกรณีที่ MOU นั้นจะไปเข้าเงื่อนไขของสนธิสัญญาก็อาจจะเป็นกฎหมายได้นะครับเป็น MOU นะครับซึ่งเราเคยได้ยินนะ MOU 44 MOU 43 เป็นการบันทึกนะครับ ข้อตกลงร่วมกัน แต่มันไปเข้า ข่ายของสนธิสัญญาอันนี้ก็จะถือว่าเป็นกฎหมายบังคับเรียกร้องฟ้องร้องอย่างเงี้ยได้นะครับต่อองค์กรที่เหนือกว่าขึ้นไปนะครับต่อไปครับ MOA นะครับ MOA คือ Memorandum of Agreement Agreement ตัวนี้แปลว่าข้อตกลงนะครับซึ่ง MOA เนี่ยจะมีความหมายที่ ลึกซึ้งนะครับกว่าและของ MOU นะครับ MOA เป็นบันทึกข้อตกลงที่มีรายละเอียดมีขั้นตอนมีวิธีการมีกระบวนการ กำหนดกฎเกณฑ์นะครับให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งปฏิบัติตามหรือปฏิบัติตามทั้งสองฝ่ายหรือไม่ปฏิบัติทั้งสองฝ่ายนะครับ MOA นะครับก็จะ อาจจะมีผลนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันต้องมีผลตามกฎหมายเพราะ MOA เป็นข้อตกลงเป็น agreement นะครับซึ่ง อาจจะนำไปสู่การฟ้องร้องดำเนินคดีอย่างใดอย่างหนึ่งได้อันนี้เราเรียกว่า MOA นะครับซึ่ง MOA เนี่ยหลักสำคัญเลยคือจะต้องเป็นหลักของการสร้างความมั่นใจ เป็นหลักประกันนะครับของการ ที่จะทำอย่างใดอย่างหนึ่งร่วมกันเช่น MOA ของพรรคส้มกับพรรคน้ำเงินนะครับที่มีความมุ่งมั่นร่วมกันว่าจะยุบสภาใน4 เดือนนะครับจะ มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรารายอะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้ก็คือคอนเซปต์ของ MOA นะครับซึ่ง MOA แตกต่างกับ MOU นะครับขอบคุณครับ